สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณนิศา มาตุเวสนะคะ เลขที่ 27 สำหรับวันนี้จะมานำเสนอสารคดีคติชนเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านค่ะ การละเล่นที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็นการละเล่นที่มีชื่อว่าเดินกะลาค่ะ ซึ่งการละเล่นเดินกะลานะคะ ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะคะ เพียงแค่เอากะลาที่เหลือใช้ แล้วก็เชือกมาเจาะรูนะคะ แค่นี้เราก็สามารถทำเป็นอุปกรณ์ได้แล้วค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องเอาตีนเนี่ยยืนบนกะลานี้นะคะ แล้วก็ถ้าทำยังไงก็ได้ค่ะพยายามอย่าให้ตีนของเราเนี่ยถูกพื้น แล้วก็แข่งกันว่าใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนกันค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
ค่ะสำหรับนะคะคนที่ถึงเส้นชัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะสำหรับประโยชน์นะคะของการเดินกะลานะคะ ก็คือทำให้เรามีความสามัคคีแล้วก็ฝึกการทรงตัวด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ